โอเคครับผมก็สวัสดีคุณทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Roleplaygaming อีกเช่นเคยนะครับผม ก็คือว่าวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาแจกการตั้งค่าที่พี่เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับผมพอดีว่าเห็นมีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนขอมาเยอะเลยนะครับผมว่าพี่ครับแจกการตั้งค่าหน่อยครับพอดีผมอยากได้ตั้งค่าพี่ครับโอเควันนี้พี่ก็จะมาแจกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่ไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปตรงนี้นะครับผมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับผมถ้าใครดูแล้วก็สามารถเอาไปปรับแต่งเพื่อที่จะมาเล่นเหมือนพี่ได้นะครับผมทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็จะพาทุกคนไปเล่นหนึ่งสี่นะครับผมมาดูว่าเซตตั้งค่าที่พี่จัดมานี่นะครับผมมันจะโหดมันจะตึงขนาดไหนนะครับผมแล้วพี่ก็จะไปสอนเทคนิคการเล่นด้วยนะครับผมทุกคนแต่ก่อนที่ไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ Cookie Land Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมาย มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และ เมลพาส เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นึกถึง ไอ ดี FreeFire ให้นึกถึงนัทซีช็อปมี ไอ ดี FreeFire ให้เลือกมากมายหลายรูปแบบตัวจริงต้องมีผู้ติดตาม สองแสน คนขึ้นไปนะครับ ข้างหน้ามีตัวนะครับผม โอ้ไม่โดนหัวเลยวะ พลาดพลาดจนนี้พลาดต้องหามุมเล่นใหม่นะครับผมทุกคน วิ่งเข้าทางเลยจังหวะนี้ ถ้าเราเปิดเขาไม่ตายต้องหามุมเล่นใหม่นะทุกคน ต้องพยายามเปลี่ยนพื้นที่เล่นนะครับทุกคน เพื่อที่จะให้ศัตรูงงนะให้เขาจับทางเราไม่ได้นะ เหมือนซ้ายมือจะมีตัวนะครับทุกคน เอาตัวนี้ก่อนเลยข้างหน้าเราก็มีนะ อ้าวจ้าเอ๋ มาเลย ไอ้บอลต้องไวกดเหล็กเก้าข้อทุกคนน่าจะรู้ ต้องทำตามให้ได้ทุกข้อเราจะเก่งขึ้นเฮ้ย อะไร เอออะไรเนี่ยเฮ้ย พี่โดดลงมาแล้วน้องน้องจะตามพี่ขึ้นไปทำไมเนี่ย เหลี่ยมต้องดีมุมต้องได้เชิงต้องหนา เหมือนข้างบนจะยิงกดเราลงมานะเมื่อกี้ หามุมก่อนทุกคน พยายามอยู่ในมุมที่ ได้เปรียบแบบนี้นะครับผม มุมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หมดตีเลยตีเนี่ย มุมไหนไม่ดีก็เปลี่ยนมุมเล่นนะครับทุกคน แล้วเราก็จะชนะศัตรูเองนะบุ้ยชนะวะสั้น เฮ้ยมีเสียงเท้า อันนี้ชักปืนรอละ ตั้งกระระเบิดแล้วหนึ่ง เขาไม่ออกมานะทุกคนเหมือนเขาจะตั้งแคมป์รอดักเรานะข้างบนบ้านเนี่ย เราต้องบุกนะ เราต้องเอาแล้วจังหวะเนี่ย นี่ไงกระระเบิด ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง มาเลย ว่าละมันนั่งดักรอเลย โทษทีพอดีพี่มีทัศยาน้องเอ้ย ใครเข้ามาชุบกันตรงนี้นะ นึกว่าคน เอานี่ไง เขาไม่เห็นเรานี่ป่ะผมน่าจะเปิดให้ตอนแรกนะเรียกว่ามันเห็นกลัวมันสวนไงเมื่อกี้ พลาดพลาด มีรถมาทุกคน แล้วแม่งมาเอาผมเลย มาเลยน้อง อุ้ยเกือบละ หามุมใหม่ก่อน พยายามหามุมเรื่อยๆนะทุกคนมุมไหนได้เปรียบเราถึงจะเล่นนะ ซ้ายมือเราก็มี มาเด้ แดงๆ เราต้องชิงมุมกับจังหวะนะทุกคนเกมเนี้ยถ้ามุมกับจังหวะได้คือแบบเราก็ชนะชิวๆเลยพยายามหามุมหาจังหวะเล่นดีๆเห็นไหมวิ่งพยายามวิ่งหามุมหา position ดีๆเล่นอย่าอยู่กับที่ ข้างหน้าผมมีตัววะ แม่งยิงผมเมื่อกี้ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เกือบละดีนะแม่งมีโล่ หน้าหลังทุกคนเอาแล้วมันจะชาร์จเราละ ต้องถอยก็ หามุมเหมือนเดิม ชิงมุมกับจังหวะเล่นดีๆแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรยากเลย เหลี่ยมต้องดี มาละ มาเลยเฮ้ยสองตัวจิบหายละ ผิดไอ้บอหามุมเล่น ตวงหนึ่ง หัวแตก มาเลย มาเลยมาเลยไอ้บอต้องไวมุมต้องหนา เขามีเพื่อนทุกคนฝั่งซ้าย เนี่ยเสียงเท้าเพื่อนเขาอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ทุกคนตอนเนี้ย หน้าบ้านหลังนี้แหละ ออกละ น่าจะวิ่งออกแล้ววะ นี่ไง จะไปไหนน้องแดงๆ เปิดแล้วหนี แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาให้หมดตี้นะครับ เป็นไงทุกคนสามหนึ่งไม่ไปกับผมอะ ตึงจัด
Two thousand years later.
เอาแล้วว่ะแม่งเซ็ตย่อกันละ นัวกันละ ตรงไหนวะ น่าจะฝั่งเนินเขานะ ข้างล่างเราก็มีตัว อ้าวเมื่อกี้มีเสียงนะทุกคนตรงเนี้ย เหมือนเป็นเสียงแบบฮิวยา โดบยา ข้างล่างหรือเปล่าวะ มุมขวา อ้าวเฮ้ยไม่มีได้ไงวะ อ้าวแล้วมึงใครเนี่ย แดงแดง แดง แม่งยืนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ของไม่มีเลยไม่มีใครเห็นมันหรอวะ เนี่ยบ้านหลังนี้มีตัวนะต้องเข้าวงมาแม่งวงมาละ โอ้โห ตั้งนานไม่เปิดกู ดูเลยดูมัน ต้องดักนะทุกคน โอ้โหไอ้นี่แม่งหาเรื่องใส่ตัวกูบอกเลย มา มุมกูได้เปรียบแล้ว อ้าว วิ่งแบบนี้ก็สวยงามดีครับล่วงหนึ่ง ทำไปก่อนเดี๋ยวแม่งไปชุบเพื่อนทุกคน หลังไอ้บอไม่ออกไม่เป็นไร เข้าวงแป๊บวงน่าจะแรงน่าดูเลยวงนะ ไปเจอกันในวงน้อง ผมไม่ปล่อยนะผมบอกเลยผมเอาสุดด้วยเอาสุดไม่เอาทรงด้วย นี่ไงในบ้านเนี่ย เอา ปักไอ้บอทำไมเนี่ย ปักไอ้บอทำไมเนี่ย เฮ้ย มันคิดว่าผมอยู่ข้างหน้ามันหรือเปล่าเนี่ยหรือมีตัววะ ไม่มีนะ เขาปักไอ้บอทำไมวะน่ะ น่าจะแบบหลอนเสียงดัดผมเมื่อกี้ ผมก็ยังหลอนเสียงดัดเขาเลยเมื่อกี้ทัศยะ หาคนไม่เจอ วงเล็กแล้วทุกคน เอ้าหลังมี มันไปแอบอยู่ตรงไหนวะน่ะ ขึ้นรถรอละ เอ้าไม่มาวะ รถมันติดหรือเปล่าวะทุกคน เอ้าลงรถละไม่ไหวละ ตามถึงที่เลย ออกนอกวงเลยอย่างเนี้ย นี่ไงยืนเก็บของอยู่ทุกคน แตกแดงแดง หมวกหายไปเลยเดียว วงแรงวงแรง เข้าวงก่อน ลงทุนจัดนะผมอ่ะช็อตเนี้ย บนหัวเราบนวานจัดเลยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวหามุมเล่นกันนะ ไว้โดดไปที่ไม่ได้ นะครับผม ไปไหนน้องสาว เฮ้ย โอ้แล้วออนวะ อะไรล่ะไม่มีเพื่อนมาเพื่อนมา แม่งเลือกเพื่อนทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น ใจเย็น สติมาปัญญาอ่อนเอ้ยไม่ใช่สติมาปัญญาเกิด มาเด้ มาเด้ มาเด้ร่วง เรียกเพื่อนมา ความพยายามอยู่ที่นี่ความสำเร็จอยู่ที่ไหนเอ้ยไม่ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ต้องพยายามเข้าไว้นะครับ ซ้ายมือ แม่งตั้งประตูวาร์ปรอละ ไม่ออกว่ะ นี่ไง เฮ้ยมันไม่เห็นผมทุกคน เอาแบบนี้ก็งานดิครับ งามไส้ไรน้องแตก ตรงเป็นตรง มา หนึ่งหนึ่งเฮ้ย เอาลนละไอ้นี่ลนละ น่าจะหมวกสามนะตัวเนี้ยไม่งั้นมันน่าจะเดสสมอลเล่แล้วเมื่อกี้ อะไรมาเด้ ไอวอลต้องไว้เชิงต้องหนาปิดหน้าไปก่อน เอา หดเลยทุกคนไม่หัวหดเลยนี่คุณวางกระดักระเบิดเอ้ยไม่ใช่ เรียกไอ้ดรอปทับตายเลย วัดไหมล่ะวัดไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่เป็นไอ้นี่เป็นเฮ้ย ปืนมันแรงทุกคนปืนมันแรง กดไปก่อน กดไปก่อน สร้างความกดดันไปก่อนทุกคน ปาบกูอยู่นี่น้อง มาเลย แตกมาเลย เฮ้ย เฮ้ยโคตรตึงอะครับน้องๆเป็นไง ทุกคนการตั้งค่าที่ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผมทุกคนแต่มันก็ยังอยู่ที่ฝีมือเราด้วยนะการตั้งค่าเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมทุกคนก็ลองเอาไปปรับเอาไปใช้กันได้นะครับผมทุกคน ปรับให้มันเข้ากับตัวเองมากที่สุดอ่ะเออ ไม่ต้องปรับตามพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผม โอเคครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะรักคนดูทุกคนนะครับผมไปละ